สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้พี่ Somwang ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะเอาเรื่อง Travel Nurse มาพูดให้ฟังนะคะ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งก็ขอมาค่ะ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังคร่าวๆ ว่ามีทั้งข้อดีข้อเสีย อันนี้ในสวีเดนนะคะ ไม่ใช่ที่อื่นในสวีเดนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะเอาเงินเดือนว่าเขาจ่ายยังไงมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อน Travel Nurse ในสวีเดนนะคะ ถ้าเกิดเราทำงานอยู่ที่ โรงพยาบาลอย่างเช่นโรงพยาบาลอย่างพี่ทำเนี่ยถ้าพี่ออกไปเนี่ยก็ต้อง 6 เดือนนะคะ ก่อนที่จะกลับมาทำงานเป็น Travel Nurse ที่โรงพยาบาล ที่เก่าได้ เพราะว่าเราไม่สามารถ ออกไปแล้วก็มาทำงานได้เลย แต่ถ้าไปในทำที่อำเภอ ได้ค่ะอำเภอไม่หมายถึงไม่ใช่อนามัยนะคะ คือเป็นอำเภอ kommun หรือว่าคนที่แบบ พยาบาลที่ดูแล คนป่วยชรา อย่างเงี้ยได้ค่ะ แล้วก็ เขาให้เราไปออกไป 6 เดือน แล้วถึงจะกลับมาเป็น Travel Nurse ที่นี่ได้ค่ะ ออกไปทำ6 เดือนก็เช่นไปทำที่สตอกโฮล์มหรือว่าจังหวัดต่างๆ ก็ว่ากันไป มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะเพื่อนข้อดีก็ เงินเดือนสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ เงินเดือนประมาณ 25,000 ไทยเรานะคะ 25,000,000 โครนไทยเรานะคะไม่ใช่ค่ะ 250,000 ค่ะ ขอโทษค่ะ 250,000 โค บาทไทยเรานะคะ แล้วเราก็สามารถ แล้วถ้าเขาคิดเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมง 200 ถึง 600 ค่ะ ชั่วโมง 200 ถึง 600 โครนนะคะ อันนี้ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ต้องไปคูณเอาเองค่ะ แล้วก็เราก็สามารถเลือกเวลาได้ แล้วก็มีที่พักฟรีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไปทำต่างจังหวัดเขาจะจัดหาที่พักให้เราเลย เราก็สามารถ แล้วค่ารถนี่ไม่แน่ใจนะคะ ค่ารถเนี่ย ค่ารถค่าน้ำมันเนี่ยเขาจะออกให้เราหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะคะ แต่ ข้อเสียมันก็มีค่ะ ข้อเสียเราก็คือมันต้องออกไป จากครอบครัวเรา ถ้าคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเขาก็ต้องจาก ครอบครัวไป แล้วก็คนที่มีลูกมี อะไรนี่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าลูกยังเล็กอยู่นะคะ ถ้าลูกโตอย่างลูกพี่นี่ก็ไม่ค่อยเป็นไรแล้วค่ะ ก็สามารถไปได้แล้ว แล้วก็ข้อเสียนี่คือเราต้องไป สามารถไปได้ทุกแผนกค่ะ ทุกๆแผนก แล้วก็รับคนไข้ที่แบบ คนไข้โควิดเราก็ต้องไปทำได้ค่ะ ไม่สามารถปฏิเสธได้ค่ะ นั่นก็คือข้อเสียนะคะ แล้วก็ต้อง เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ ส่วนมากนะคะเพื่อนเพื่อนของพี่ที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยส่วนมากเขาจะเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ ไปเป็น พยาบาล travel nurse นะคะ จะออกเสียงถูกไหมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขาอยากได้เงิน เพิ่มขึ้นแล้วเขาก็อายุกันยังน้อยอยู่ค่ะ แล้วเขาไม่มีครอบครัวนะคะ เขาก็สามารถเดินทางไปได้ทั่วสวีเดน บางคนก็ชอบทำแบบมันตื่นเต้นนะคะ มันสนุกค่ะ ได้เดินทางไปทั่วสวีเดนเลยนะคะ แล้วก็ เพื่อนบางคนก็ยังทำอยู่ที่เดิม บางคนนี่ก็ยังทำอยู่ที่แผนกเดิมๆ บางคนก็เปลี่ยนไปมั่งแล้ว แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เขามาทำนะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาได้เงินเยอะมาก แล้วเขา ก็พอใจมากเลยกับการเป็น travel nurse นะคะ เพราะว่า เขาสามารถเลือกเวลาได้ในการทำงาน แล้วเขาไม่ต้องมารับผิดชอบ ในแผนกอย่างเช่นคนที่มีนักเรียนพยาบาล เราก็เป็นพยาบาลประจำเราก็ต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะคะ แต่พวก travel nurse เนี่ยเขาไม่ต้องรับผิดชอบค่ะ เขาทำงานจบจบไปเขาก็จบไป ในวันหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่ต้องมา เข้าประชุม เหมือนพนักงานประจำเหมือนพวกเรา ไม่ต้องมา กระตือรือร้นมากในสิ่งทำให้แผนกเจริญเติบโต คือเขาไม่ต้องมาทำในส่วนนี้ค่ะ แต่พยาบาลประจำนี่ต้องทำนะคะเพื่อนๆแต่พวกที่เป็นพยาบาลที่มาแบบเหมือนเขาเช่ามาจากบริษัทเอกชนเนี่ยเขาไม่ต้องคิดส่วนนี้ค่ะ คือเขาทำงานจบในกะนี้เขาก็จบไปเลย แล้วเขาก็ได้เงินของเขาค่าตอบแทนของเขาไป แล้ววันพรุ่งนี้เขาอาจไปทำแผนกอื่น เขาก็ทำลักษณะเดิม คือเขารับผิดชอบคนไข้ เฉยๆ รับผิดชอบคนไข้ติดต่อ แล้วก็เขียน ประวัติเขียน การทำงานไว้แค่นั้น แล้วเขาก็ไปแผนกอื่นต่อ แต่ถ้าเกิด travel Nurse บางคนนี่เขาทำงานดีนะคะ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง อันนี้เก่งมากเลยค่ะ แล้วแผนกเพื่อนบ้านเนี่ย แผนกโรคไตเพื่อนบ้านเนี่ย เขาเช่าตลอดเลยค่ะ คือเขาจ้างตลอดเลย จ้างพยาบาลคนนี้ เพราะว่า พยาบาลคนนี้ทำงานดีค่ะ คือมันก็มีประโยชน์อยู่ตรงที่เราทำงานดี เราก็โดนจ้างแบบยาวอย่างเช่นว่าประมาณ 6 เดือนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ 2-3 เดือนแล้วก็ต้องจากตรงแผนกนี้ไปมั่ง แต่พยาบาลคนนี้คือเขาทำงานดีอะค่ะ แผนกนี้เขาก็เลยว่าจ้างนานมากเลย แต่พี่ยังไม่ถามเขาว่าเขาจะอยู่อีกนานหรือเปล่า เพราะว่าคนนี้ก็เคยฝึกงานมากับพี่อะค่ะ คือเก่งมากเป็นคนสวีเดน เป็นพยาบาลสวีเดนเก่ง แล้วก็ เป็นพยาบาลที่มีอัธยาศัยที่ดีต่อคนไข้แล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ แล้ว หัวหน้าเขาก็ชอบ แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็ชอบ คนไข้ก็รักเขา อย่างนี้ ก็ทำให้เราได้ประโยชน์ คือ ได้ทำต่อนานมากเลย แล้วก็เขาก็ นั่นแหละค่ะที่เล่ามานะคะ คือมันก็เป็น travel Nurse ในสวีเดนนะคะ มัน ค่าจ้างก็ชั่วโมงหนึ่งคือ ไม่รู้บอกไปหรือยังว่ามันชั่วโมงละ 200 ถึง 600 โคนขึ้นไปนะคะ คงบอกไปแล้วล่ะค่ะต้นๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากไป ทำที่นอร์เวย์ก็ได้ หรือว่านอร์เวย์นี่เขาอยากจ้างพยาบาลที่สวีเดนมากเลยค่ะ เพราะว่าสวีเดนที่ เพราะว่า พยาบาลที่นอร์เวย์เขาก็ขาดแคลนนะคะ ก็เหมือนพยาบาลที่สวีเดนนะคะ บ้านสวีเดนก็ขาดแคลนพยาบาลเหมือนกัน เพราะว่าคนที่ทำงานประจำเขาก็ลาออกไปเป็น travel Nurse กันเกือบ เยอะมากค่ะ แต่ไม่ถึงกับหมด แต่ก็เยอะมาก พอเราทำเบื่อเป็น travel Nurse เบื่อ แล้วก็กลับมาเป็นพยาบาลประจำก็ได้ค่ะ แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับเรา หรือว่าเราได้เงินเยอะเราก็ พยายามเอาเงินเราไปหมุนเวียนในสิ่ง หรือไปเก็บ หรือไป ลงทุนเราก็ได้เร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันก็แล้วขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราจะใช้เงินให้เป็นประโยชน์แค่ไหนนะคะ นั่นแหละค่ะ การเป็น travel Nurse มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ก็เอามาคุยไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงถ้าอยากให้พี่คุยเรื่องไหนก็ คอมเมนต์มาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยว่าทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้พี่นะ ที่กดไลค์กด Subscribe ให้พี่นะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะเพื่อนๆ เรา พี่ก็จะพยายามหาข้อมูลดีๆ แล้วก็ หาคอนเทนต์ดีๆ มาพูดให้ฟังต่อนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ